พบกับช่อง YouTube เขยอุบลคนนครพนมนะครับมื้อนี้เขยอุบลนะครับพา มาตกปลาเนาะครับคันเบ็ดอยู่หมองโน่นนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ ได้มาตัวหนึงแล้วนะครับผิดคิวเนาะครับ ตีเหยื่อลูกปลานิล ตกปลาช่อนเนาะครับ แต่ว่าได้ปลาบูมาแทนเนาะครับ โตกับบ่ใหญ่เนาะครับ เต็มกำมือนะครับ นี่คือปลาบูเนาะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ เต็มกำผิดคิวเนาะครับ ตีเหยื่อลูกปลานิลได้ปลาช่อนเอ้ยได้ปลาตีเหยื่อปลานิลปลานิลตกปลาช่อนเนาะครับ แต่ว่าได้ปลาบูมาแทน ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่เนาะครับมันๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เต็มกำเนาะครับ บรรลุนกันต่อเนาะครับ มันนี้ก็ใช้เหยื่อลูกปลานะครับเหยื่อลูกปลานิลเนาะครับ ตีลงไปไม้ที่สองเนาะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจ ให้เขยอุบลคนนครพนมในเด้อนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับลุ้นปลา ตัวที่สองกันนะครับ ตั้งกล้องนะครับ เหยื่อที่ใส่มานี่นะครับ เป็นลูกปลานิลเนาะครับ เหยื่อที่เขยอุบลใช้มานี่เป็นลูกปลานิลเนาะครับ กตีลงไปเป็นไม้ที่สองนะครับบ่รู้ว่าสิมานบ่นะครับ มานบ่มานกับมาลุ้นนำกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อย่าลืมกด ถูกใจนะครับไม่เขยอุบลคนนครพนมเด้อนะครับ อันนี้ก็ปลาตัวแรกเนาะครับ ปลาบู เนี่ยมาตัวแรกแล้วเนาะครับ นี่กับปลาที่เราได้